เพราะว่าคลิปสั้นมันจะแค่ไม่กี่วิ มันแค่ไม่กี่วินาที ฉะนั้นแล้วมันจะเต็ม 60,000 นาที มันยากมากถ้ายอดวิวเราไม่ได้มากพอนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอ 1 วิดีโอน่ะแล้วสามารถเก็บเวลาได้หมดมันจะดีมากๆ มันเป็นวิดีโอที่ช่วยคนอื่น หรือ คอยเคยสังเกตไหมว่าช่วงแรกๆ ตอนที่พวกเราหัดทำคลิป reel อะคลิป Facebook กันอะ สายความรู้ ที่ออกมาแชร์เทคนิคต่างๆนะคะ ในการที่จะทำ Facebook ให้ผ่าน ประเภทนั้นน่ะ ยอดวิวจะขึ้นดีมากอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือประมาณว่า เป็นความรู้บอกต่อ ประเภทนั้นน่ะ มันจะเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าครูป้อมจะแนะนำให้ไปทำเรื่องนั้น เหมือนคนอื่นเขา เราลองกลับย้อนกลับมาดูตัวเองซิว่า เอ๊ะ เรามีเทคนิคดีๆ หรือเคล็ดลับดีๆ ในเรื่องอะไรบ้าง คือมันจะเป็นเทคนิคเคล็ดลับมันคือคอนเทนต์แนวนี้ คอนเทนต์แนวเทคนิคเคล็ดลับ แชร์บอกต่อ หรือการแบบว่าเป็นแบบ สูตรใด ๆ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารทำความสะอาดบ้านทำยังไงให้แก๊สเงาวับอะไรอย่างเงี้ย นะ เทคนิควิธีการทำความสะอาดแบบ แก๊สในครัวให้เงาวับเหมือนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปทำคลิปวิดีโอประเภทนั้นนะคือเป็นเทคนิคเคล็ดลับอะเอาไว้ให้คนดูของเราอะดู นี่แหละมันจะเป็นจุดที่เขาจะแชร์ อย่างเงี้ยอะวิธีการปอกสับปะรดอย่างเงี้ยวิธีการปอกสับปะรดแบบง่ายมาก ใครๆก็ทำได้อย่างเงี้ยก็ไปตั้งกล้อง แล้วไปหั่นสับปะรดดูซิว่าวิธีการปอกปอกยังไง เนี่ยค่ะ คือคอนเทนต์แบบช่วยให้คนน่ะรู้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าแต่ว่าความรู้เรื่อง Facebook หรือเรื่อง reel เทคนิคในการทำยอดวิวอะไรใด ๆ ต่างๆ ไม่ต้องทำเรื่องนี้ก็ได้ เอาเรื่องใกล้ๆตัว รู้ไหมน้ำซาวข้าวทำไมถึงมีประโยชน์กับต้นไม้ น้ำซาวนี่สูตรนี้รดแล้วพริกดกแน่นอนอย่างเงี้ย เอาน้ำซาวข้าวไปรดน้ำผักไปทำเป็นแบบปุ๋ยอะไรใด ๆ ก็ได้ในการที่จะเป็นสูตรในการที่จะดูแลต้นไม้ของคุณข้างบ้านก็ได้ นี่คือคอนเทนต์ อันนี้คือวิธีการทำคอนเทนต์นะ อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ได้รับรู้ความรู้สึกตรงนี้ว่าการทำคอนเทนต์อ่ะมันคือการ สร้างสรรค์สิ่งที่เรามีอยู่และเรารู้ด้วย แล้วเราก็หาความรู้เพิ่มด้วย เอามาทำเป็นวิดีโอให้คนอื่น แล้วให้เขามีความรู้เพิ่มขึ้น คนที่ดูจะรู้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าวิดีโอที่ทำออกไป แล้วคนที่ดูยังไม่ได้มีความรู้หรือทักษะอะไรดีขึ้น หรือเพิ่มขึ้น มันจะยังไม่มี follower ที่ดี และชั่วโมงยอดวิวในการดู ยอดวิวอาจจะมีแต่ชั่วโมงอาจจะไม่ขึ้นเพราะเขาดูแว็บเดียวเขาก็ปัดทิ้งอย่างเงี้ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาอะเขาก็ปัดทิ้งนะคะ